สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้กกม.เกรียงกมล
เหนื่อยมากครับ
ขอพาทุกๆคนมาเที่ยวชม พระธาตุดอยเวียงลาง โดยชาวบ้านที่นี่มักจะเรียกว่าพระธาตุขาวครับ
เหนื่อยมากครับ
ตามสีขององค์พระธาตุ และพระธาตุนี้ยังมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่าพระธาตุบังเกอร์ครับทุกๆคน หากใครมีโอกาสมาเที่ยวที่ดอยลางแล้ว ยังไม่ได้มาเที่ยวชม พระธาตุดอยเวียงลางแห่งนี้ ถือว่าพลาดครับ
เราจะเข้าไปดูแล้วนะครับ
เข้าได้กะ
ได้กะ วัดพระธาตุดอยเวียงลางนะครับ นี่ไง ทางลงบังเกอร์แรก ว้าว โอ้โห
บอกเลยมาล่ะ
อ้าวเปิดไฟ
เอาเลยเอาเลยกลับมา
มันจะมีงูไหม
มาหลายคนละ ข้างในพุ่น ตอนนี้เราอยู่ใน บังเกอร์แล้วนะครับ อุ้ยอย่าง กบว่ะ
เอาของมาเลย
แฝกล้อแม่กัน
บังเกอร์เราอยู่คนแซว
ที่นี่คือบังเกอร์ขุนซ่านะครับ ฮะ เดินไป โอ้มันลิงลงแล้ว
โอ้มันก็เลย
โอ้มันลิงลงเนาะ มันจะมีป้อมรูปืน จะเดินเดินไป
นี่คือ ป้อมมาปืนซองแม่ใช่ล่ะ
ป้อมแบบส่อง มันก็นี่ไงก็เดินไปเนี่ยถ่าย
ป้ออันนี้แกงปอกของอาหารตั้งงาน
เดิน
เฮ้ยมันมีแมงตัว
ก็ขจายเดินเนี่ย แฟก
มันมีห้อยไม่ใช่ค่ะ
ป่อไฟแม่ครับ
ก็เดินกลับไปนี่หรอ จะจ้าแฟกก็คนตัวเอาไป โอ้
น้องเขาเลี้ยงงัวตัวนี้
ขจายเดินเนี่ย กบ กบ กบ
สาบเหมือน
ซาเหมือนขี้งัว
สาบเหมือนขี้งัว
ไปแล้ว โอ้โห
โอ้มันกรีดลงแล้วอ่ะ
นี่เหรอสุดละ
สุดละ
มีแค่เนี้ย โอ้โห
มันต้องมีสัตว์มีกีบเดินเข้ามา
เข้ามาได้เนี่ย
แล้วเขาก็ต้องเนี่ย
เป็นป้อมปืนดักยิงเวลาเขาขึ้นมาเนี่ย
ออกไปได้อะ
ไม่ได้
ก็จะเป็นแบบโอ้ยดักยิง
อันนี้เขตไทยเขตพม่า
นะ <laughs> มันเป็นไทยหมดเลยครับ
บอกก็ไปก่อนไหม
อ่ะแฟกอยู่ข้างหลังปอกะ
แม่กะ
ก็ปอมีหลอดไฟให้ตาเข้ามาดูหน่อย
นี่
ครับ
โอ้ไม่ได้อ่ะ
มันจะเป็นป้อมปืนไว้รอดักยิงเขา
แล้วเขากินนอนอยู่ในนี่อ่ะ
พูดถึงเป็นป้อมปืนไงเวลา
แม่เอาไปแม่เอาไปไว้ตั้งหลังไปต่อ
ไข่บุกมา
เอาได้ตัวบอก
ก็นี่มันยิงเขตพม่า
ก็มาหุ้มกันว่าข้างในเดี๋ยวเขาจะไปดูตั้งนอกครับ
เรียกว่าได้มาหัน
เขาลองมากอย่างไว้ว่าเดี๋ยวเขาไปโผล่ตั้งบน อ่ะไปครับ
นี่เหรอโอ้ตู้ศูนย์นั่นน่ะ
ครับเดี๋ยวเขาไปดู
ไหน
แป่งสัญลักษณ์ไว้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูข้างบน
ไม่วางนี่
ครับ อ๋อครับ เป็นป้อมปืนครับ ผมถึงตรงนี้นี่แคบเลย มันมีทั้งหมด3ป้อมครับ
อะไร
<laughs> กบ
เดี๋ยวลองเพลงอ่ะ มันคืออะไร
กบ
ขีด
ใช่ว่าตอนนี้มันโผล่ไหนมาฝืนเรื่องไหนนี่
น่าจะเป็นเนินเขาครับเวลาเขาขึ้นเนินมา ตรงนี้จะเป็นจุดได้เปรียบสุ่มยิง
นี่มันสูงลูก
ก็จะเป็นจุดสุ่มยิง
อ๋อ ยืนนี่
ครับ
ยืนนี่ใส่นี่ก็ดักใส่ก็
ครับ แม่นฮะโค้ง
โอ้โห
ครับแล้วเขายิงขึ้นมายากโอ้โหตรงนี้เป็น
เอา
ทางขึ้นครับเมื่อกี้เราลงนะครับ อ๋อ ตรงนี้ก็สุ่มยิงจุดแล้วครับเนี่ย โอ้โห ออกมาแล้วครับ
บังเกอร์ที่หนึ่ง
โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน
ไปบังเกอร์ที่สอง
<laughs> จุดที่เราเข้าไปนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับ อ๋อถ้าผมเข้าไปซุดตะกี้ก็คือจะโผล่ตรงนี้แหละฮะ ครับผมโอ้โห มีคนโห่อีกกว่าครับว่าที่นี่มีเยอะ ว่าที่นี่เป็น บังเกอร์อ๋อไม่ที่ปอวางไว้อยู่นี่แล้วครับ โอ้โห ชัยภูมิคือเป็นเนิน แฟก แล้วเขาบุกมาเนี่ยมันจะทำให้ผมได้เพราะเขาอยู่บนเนิน แล้วรู้ยิงเข้าใส่เขาก็น้อยฮะ
แค่กระจายไปมันออก
เหรอ เดี๋ยวเราไปลองบังเกอร์หลุมอื่นนะครับ
แย่ไปเลยเข้าไปแล้ว
ตั้งหลังกะตั้งตาไปกะ ครับไป เราเข้า
เพื่อป่อลงไปเลย
บังเกอร์หลุมต่อไปไปครับ
เอาแหละ
เข้าไปพอแล้ว
อ่านละก็
เข้าไปเลยครับทุกคน โอ้มีป้อมเล็กๆหนึ่งป้อมนะครับมีรูส่องด้วยนะครับ ว่าใครเข้าประตูมานะครับ มองออกมาเอ๊ะเป็นไฟเดียวกันก็อย่า ไป แค่นี้เหรอ อ๋ออันนี้นอนไม่เยอะครับ ก่อขึ้นมา มองเห็นข้างนอกครับ มิน เป็นไงบ้างครับ ไป เราไปดู บ่อที่3ครับบังเกอร์ที่3นะครับ มีกลิ่นค้างคาวนิดหน่อยครับ ลองเดินหาครับว่าหลุมที่3อยู่ตรงไหนครับ ใช่เหรอ โอ้ ไป บัดลึกแล้วมีหลุมแรกตะกี้นะตีลึก คุณพ่อ ต้องถอดแว่นนะครับไม่งั้นมองไม่เห็นตะกี้เดินดุยๆเหมือนตอนนี้มองกล้องอ่ะ มองหูจะโอป่ะ อ่ะเข้าไปเข้าไปแป๊บเดียวนะมันบัดลึก น้องรอเนี่ย ไปขยับหน่อยพอไหลลงมา ตัวบังหญ้าเลยเนี่ย โอ้โห หญ้ายาวเข้ามาครับลากยาวครับ เดี๋ยวหน่อยมันสั้นนิดเดียวนะ แค่เนี้ย หลุมนี้น้อยเดียว โอ้ มัน มองไปโอ้โหคราวนี้มีหลังคาบังข้างบนครับ มันก็จะมองไม่เห็นว่า ข้างบนเป็นอะไรนะครับเพราะเราดินกลบไว้เนาะ แล้วลูก เขาดินกลบไว้อะ มีคนทุบ มันก็จะดูออกข้างบนอะว่าตรงนี้เป็นบังเกอร์ นิดเดียวครับ โอ้ สุดยอดเลย โอ้ยอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> กลัวความมืดกันครับทุกคน มาซะเย็นเลยครับ โอเค บรรยากาศที่มาครับ คือมาเนี่ยหลัง6 โมงเย็นแล้วครับทุกคน มืดมาก
ใครที่จะมาพระธาตุดอยเวียงลางแห่งนี้ สามารถมาได้ที่หลังโรงเรียนปางต้นเดื่อ ท่านสามารถขับรถเข้ามาจากด้านข้างของโรงเรียนจนมาถึงพระธาตุดอยเวียงลางแห่งนี้ได้เลยครับ
ครับ ตรงนู้นนะครับ เป็นโรงเรียนปางต้นเดื่อครับทุกคน ถ้าดูเทียบกันนะครับ ครับ ตรงนู้นนะครับ โรงเรียนปางต้นเดื่อครับ ดูอีกครั้งครับ โอ้โห บังเอาไว้แบบไม่เห็นเลยครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ให้กับช่อง กกม. เกรียงกมลด้วยนะครับ ผจญภัยครั้งนี้สนุกมากครับทุกคน ถ่ายในโทรศัพท์นะ สว่างสว่าง แต่จริงๆนะมืดนะ <laughs> เริ่มมืดแล้วเนาะ เที่ยวนะครับทุกคน แล้วเราก็มาปิดทริปกันที่ร้านหมูกระทะเจ้าเดิม